แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นในค่ำคืนนี้ครับก็จะมีโปรแกรมในการลงเตะฟุตบอล อี เอฟ แอล คัพหรือว่าลีกคัพครับรอบ แปด ทีมจะเจอกับเวสต์แฮมที่เป็นการแก้มือหลังจากในนัดในลีกนั้นเพิ่งจะทำได้เพียงแค่เสมอในบ้านมา หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ
กลับมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับเริ่มจากเจ้าบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นทำได้เสมอมาสี่นัดรวดในบ้านของตัวเองเกมนี้ไม่มีเอริกบายี่และคริสมอลลิงนะครับที่บาดเจ็บนอกจากนั้นพอพ็อกบามาเรียนเฟอร์ไลนี่นั้นก็ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบห้าใบนะครับยังดีที่ไมเคิลคาริกนั้นสามารถลงมาคุมเกมแดนกลางร่วมกับอันเดเฮเรราดูได้นะครับส่วนลุคชอก็น่าจะไม่ได้ลงเล่นเช่นกันนะครับซึ่งแมนยูไนเต็ดนั้นน่าจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีเดวิดเดเกอาเป็นผู้รักษาประตูนะครับแนวรับมีบาเลนเซียฟิลโจนส์โรโฮชอนะครับแดนกลางมีคาริกคุมเกมคู่กับเอเรรานะครับขณะที่มากิติยานรูนี่ฮวนมาต้านั้นจะเดินเกมรุกโดยที่มีซลาตันอิบราฮิโมวิชนั้นเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ
ส่วนเวสต์แฮมสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมา สี่ เกมติดต่อกันแล้วนะคะสำหรับเกมนี้สลาเวนบีลิสกุนซือของโครแอตจะยังไม่มีแซมไบรัมแอนดี้คาโรโกคานตอเร่แล้วก็อาร์เธอร์มาโซกูค่ะที่บาดเจ็บอยู่ แต่ข่าวดีก็คือวินสตันรีสเซนเตอร์ฮาฟตัวเก่งจะพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะคะ ส่วนแกนหลักคนอื่นทั้งมาร์คโนเบิลมิคาเอลอันโตนิโอแล้วก็ดิมิทรีปาเย่ยังอยู่กันครบเลยค่ะ
ครับ
สำหรับเกมนี้ขุนค้อนน่าจะลงเล่นในระบบ สาม ห้า สอง นะคะ มีอาเดรียนกลับมาเฝ้าเสาแทนดาเรนแรนดอฟที่ได้เป็นมือหนึ่งในเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้ว ส่วนแนวรับวางอันเจโล ออกบอนนาริสและเชกูกุยาเต้ยืนเป็น สาม เซนเตอร์ฮาฟแดนกลางจากโนโบเปโดรโอเบียง แล้วก็มานูเอล ลันซินีคุมเกมค่ะ ส่วนวิงแบ็กซ้ายขวาจะเป็นอารอน เครสเวล แล้วก็อันโตนิโอกับปาเย่รวมถึงดิยาฟราซาโกเล่นเป็นคู่หัวหอกค่ะ
ครับคืนนี้เตะกันทั้งหมด สอง คู่นอกจากแมนยูไนเต็ดเจอกับเวสต์แฮมครับอีกคู่อาร์เซนอลจะเปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียมเจอกับเซาท์แฮมป์ตันในเวลาตีสองสี่สิบห้าทีหาอีกสองทีมครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปรวมกับลิเวอร์พูลแล้วก็ฮัลล์ซิตี้ครับ
ครับ